คราวนี้คุณตาจะพาไปตะลอนประเทศญี่ปุ่น ไปดูใบไม้เปลี่ยนสีที่เกาะ Hokkaido เราออกเดินทางในช่วงปลายเดือนตุลาคม บินตรงจากสนามบินดอนเมืองไปยังสนามบินนิวชิโตเซ่เมืองซัปโปโรเกาะ Hokkaido ใช้เวลาบินประมาณ 7 ชั่วโมงเศษ หลังจากผ่านพิธีตรวจคนเข้าเมืองแล้ว คณะของเราก็ออกเดินทางทันที จากสนามบินไปยัง Hill of Buddha หรือไปชมพระองค์ใหญ่ อัตมะบุดดา ซึ่งห่างออกไปทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองซัปโปโร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 50 นาที ท้องฟ้ายังพอมีแดดอยู่บ้าง วิ่งไปได้สักพักพอเริ่มขึ้นเขาอากาศก็ขมุกขมัวลง เมื่อถึงที่หมายก็ปรากฏว่าท้องฟ้ายังอึมครึมแต่ว่าไม่มีหิมะแล้ว เราลงเดินไปเพื่อถ่ายรูปปรากฏว่ามีลมพอสมควรทำให้อากาศหนาวมาก ตอนลงจากรถเราไม่ได้เตรียมเสื้อโค้ทใส่ลงมาด้วยก็เลยทำให้เดินถ่ายรูปได้ไม่นาน พระอัตมะไดบุตสุนี้เป็นผลงานของสถาปนิกชาวญี่ปุ่น มีความสูงถึง 13.5 เมตรและมีน้ำหนักถึง 1,500 ตัน รอบล้อมไปด้วยธรรมชาติที่อยู่บนเนินสวยงาม และปกคลุมไปด้วยหิมะในตอนนี้ เราใช้เวลาถ่ายรูปและเดินเที่ยวบริเวณอยู่พักหนึ่ง แล้วก็เดินทางต่อไปยังเมืองอาซาฮิกาวะทางด้านตอนเหนือของซัปโปโร และก็อยู่ทางตอนค่อนไปทางเหนือของเกาะ Hokkaido ระยะทาง 159 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมง ขณะนั้นเป็นเวลาประมาณบ่าย 3 โมง แดดรำไร เราใช้ถนนไฮเวย์ พอเดินทางไปได้ประมาณครึ่งทางก็เริ่มเจอหิมะที่โปรยปลายลงมา
อะไรเนี่ย ฉันจะมาดูใบไม้เปลี่ยนสีบอกสินะนี่มันเดือนหนึ่งเดือนสองชัดๆเลย
พอเข้าใกล้เมืองอาซาฮิกาวะ เราก็เจอกับ หิมะตกอย่างหนัก ซึ่งทำให้รถต้องขับไปอย่างช้าๆ เราถึงเมืองอาซาฮิกาวะซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับ2ของเกาะ Hokkaido ก็เช็คอินเข้าโรงแรม ซึ่งเป็นเวลาประมาณ 5 นาฬิกา ฟ้ามืดแล้ว แต่ก็ยังมีหิมะโปรยปลายอยู่ตลอดเวลา พอเก็บกระเป๋าเรียบร้อย เราก็เดินออกจากโรงแรมไปยังห้างอีออน ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับโรงแรมเดินประมาณ100 เมตร หาอะไรทานง่ายๆแล้วก็พักผ่อน เช้าวันที่3ตื่นขึ้นมามองไปข้างนอกก็เห็นหิมะตกขาวโพลน เรารับทานอาหารที่โรงแรมสไตล์ญี่ปุ่นแล้วก็ออกเดินทางต่อ เราเช็คเอาท์จากโรงแรมแล้วก็ออกเดินทาง โปรแกรมวันนี้เราจะเดินทางไปที่เมืองบิเอะ ไปชม สระน้ำสีน้ำเงินที่ชิโลกาเน่ ระยะทาง 40 กิโลใช้เวลาเดินทางประมาณ 50 นาที เนื่องจากหิมะตกทั้งคืนและก็ยังคงตกอยู่ปรอยๆ ทุกอย่างก็เลยขาวไปหมด แสงแดดก็มีลำไร จึงทำให้สีของสระน้ำนั้นไม่เป็นสีฟ้า เท่าที่ควร ออกจากสระน้ำสีน้ำเงินเราก็เดินทางต่อไปดูน้ำตกที่อยู่ไม่ไกลกันนัก หิมะยังตกอยู่ตลอดเลยทำให้เราไม่เห็นสีใบไม้ที่กำลังเปลี่ยนไป เพราะหิมะจะปกคลุมไปหมด ซึ่งผิดปกติกับปีทั่วๆไป ปีนี้ฤดูหนาวมาเร็ว ออกจากน้ำตกเราก็เดินทางกลับผ่านเมืองอาซาฮิกาวะเพื่อกลับมายังเมืองซัปโปโร โดยแวะทานอาหารกลางวันระหว่างทาง เราแวะทานอาหารกลางวันที่เมืองฟูราโน่เป็นซีฟู้ดหม้อไฟ เมื่อถึงเมืองซัปโปโรเราได้แวะถ่ายรูปที่สวนต้นไม้ฮิราโอเกะ หรือฮิราโอเกะ Tree Art Center โชคดีที่ยังพอมีแสงแดดอยู่บ้าง พอได้ถ่ายรูปได้สีสันของใบไม้ที่กำลังเปลี่ยนสี จากนั้นเราก็กลับเข้าเมืองซัปโปโร กลับมาที่โรงแรม เราจะพักที่โรงแรมเดิมจำนวนทั้ง3คืน หลังจากนั้นก็เป็นมื้อค่ำอิสระ เราก็เลยเดินเล่นแถวถนนหน้าโรงแรม เพื่อไปยังห้างใกล้ๆกันหาอาหารเย็นรับทานเนื่องจากเป็นเวลาเย็นพอดี ตามถนนที่เป็นย่านช้อปปิ้งซูซูกิโนะก็คลาคล่ำไปด้วยบรรดาผู้คนที่ออกมาเดินจับจ่ายใช้สอยหาอาหารทานกัน เกาะ Hokkaido นี้ตามสถิติเมื่อปี 2020 มีประชากรรวมทั้งสิ้น 5,200,000 คน และโดยเฉพาะที่เมืองซัปโปโรที่เป็นเมืองใหญ่ที่สุดของเกาะจะมีประชากรอยู่ประมาณ 1,950,000 คน วันที่ 4 เรามีโปรแกรมที่จะออกจากเมืองซัปโปโร ไปยังเมืองท่าโอตารุ ซึ่งอยู่ทางฝั่งตะวันตกของเกาะ Hokkaido ใช้เวลาเดินทางประมาณ 40 นาที แต่ก่อนหน้านั้นก็มีการแวะที่เอาท์เล็ตเพื่อหาซื้อของฝากก่อน
เป็นเมืองน่ารักน่ารักนะคะ สมัยก่อนโอตารุก็เคยเป็นศูนย์กลางนะคะของเกาะ Hokkaido มาก่อนนะคะ ซึ่งตอนนู้นเนี่ยเขาเรียกเมืองโอตารุว่า Wall Street of North
แล้วเราก็มาถึงที่สะพานข้ามคลองโอตารุที่เป็นจุด Information และเป็นจุดถ่ายรูปเป็นจุดไฮไลท์ของ การท่องเที่ยวสำหรับเมืองนี้ เราได้เดินถ่ายรูปกันโดยอิสระแล้วก็จะไปเดินเที่ยวชมเมืองเก่า วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสสมกับเป็นเมืองชายทะเล อากาศก็อุ่นขึ้นเล็กน้อย เดินกันสบายๆ เนื่องจากยังเช้าอยู่ คนก็เลยยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ครบนะคะสมาชิกอันนี้แล้วถนนคนเดินสกายมาจิค่ะนะคะอันนี้ก็คือคาเฟ่เลอเตานะคะคาเฟ่เลอเตาอันนี้ชั้น 2 ก็จะมีคาเฟ่ให้นั่งแบบสวยๆจัดเพจสวยๆนะคะ แล้วก็ข้างล่างจะมีขายแบบเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็พวกสำเร็จรูปมีห้องน้ำนะคะ อยู่ชั้น1เนาะนะคะอ่ะด้านนี้ส่วนใหญ่จะเป็นร้านอาหารค่ะนะคะถ้าจะหาอะไรทานนะคะ ก็คือสองฝั่งนี้เลยเนาะส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นคาเฟ่กับร้านขายของที่ระลึกนะคะ เดินสุดถนนที่เห็นไฟแดงข้างหน้าตรงนู้นก็คือพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีจะตั้งอยู่ทางซ้ายมือ
ว่ากันว่านาฬิกาไอน้ำนี้เป็นเรือนที่สองของโลก เรือนแรกอยู่ที่ประเทศแคนาดา เดินถัดไปหน่อยก็จะถึงพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรี มาถึงโอตารุ เขาบอกว่าถ้าไม่ได้มาทานชีสเค้กที่ร้านนี้ก็เหมือนกับว่ามาไม่ถึงโอตารุ เราก็เลยไปลองทานดู พอตกบ่ายเราก็ออกเดินทางจากเมืองโอตารุกลับมายังเมืองซัปโปโร โดยแวะที่ร้านปลอดภาษีมิตซุยเอาท์เลทซึ่งเป็น ร้านปลอดภาษีใหญ่มากมีถึง3ชั้น ร้านค้าของที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นร้านสินค้าแบรนด์เนม แล้วก็ ประมาณครึ่งหนึ่งจะเป็นร้านอาหาร
อาหารเยอะแยะเลย
รวมถึงฟู้ดคอร์ท แล้วก็มีร้านสินค้าพื้นเมือง
มันก็เป็นอาหารจานเดียวอ่ะ
ท้องถิ่นอยู่ส่วนหนึ่ง
แบบอาหารจาน อันนี้เป็นพรีเมียมเมนู
มีอยู่สองอาคารที่ต่อเชื่อมกัน
นี่ก็เป็น ใช่
เออ
อ๋อ
พวกเราไม่ใช่ขาช็อป แต่เน้นเรื่องอาหารมากกว่า
โอนิคุยะ
เดินดูอาหารร้านต่างๆหลากหลายละลานตาทั้งสีสันและกลิ่น
ไอ้นี่เป็น ต้อง ดูร้านอะไรหน่วยอะไร
จึงตัดสินใจเดินเข้าไปที่ฟู้ดคอร์ทเพื่อไปตามหาหมูย่างถ่านไม้ไผ่ ตามที่ไกด์ได้แนะนำเอาไว้
อ๋อร้านนี้อ่ะ
แล้วเราก็เจอ ร้านหมูย่างอยู่ร้านสุดท้ายตรงหัวมุมเลย พอตกเย็น เช่นเคยเราก็ออกมาเดินแถว ห้างโคโคโนะ วันนี้ เราคงจะไม่ทานอาหารเย็นกันเพราะว่าเพิ่งทานข้าวหน้าหมูย่างมายังอิ่มอยู่ก็เลยคิดว่า จะลงไปดูผลไม้แถวซุปเปอร์มาร์เก็ต ที่อยู่ชั้นใต้ดิน อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามชมวิดีโอชุดต่อๆไปด้วยนะครับ เช้าวันที่ 5 วันนี้เป็นวันอิสระที่ไม่มีโปรแกรมทัวร์ แต่กลุ่มเล็กๆของเรา ได้ตกลงกันว่าถ้าอย่างนั้นเราไปถ่ายรูป ใบไม้เปลี่ยนสีกันที่มหาวิทยาลัย Hokkaido ดีกว่า จากโรงแรมเราก็จะนั่ง รถซับเวย์ ที่สถานีซูซูกิโนะ ซึ่งเดินไปจากโรงแรมประมาณ 100 เมตร แล้วก็ไปลงสถานีที่ 3 จากนั้นก็เดินอีกนิดหน่อยก็ถึงมหาวิทยาลัย Hokkaido
I'm getting racks back to back. I am a cash out. I'm dead, baby. I'm him across the map, baby. If you tell my story, tell it right. I'm dead, baby. I came through 5%. I'm hot. I come in frying. My wrist is blurry.
ใช่ใช่ใช่เนี่ย
I can't even check what time it is.
500 ใหม่ ก็จะหยอดไม่ได้นะ คะ
I can see you
สามสถานี
hating through my Cardi lens.
นะคะ 1 2 3 เนี่ยค่ะชื่อสถานีที่เราจะ
They done put me in the game, you know some bosses in.
ไปลง
Lunch me, shawty want a Sunday dinner. When I pull up in that lamb, I bet she coming with us. She tired of fucking lanes, she want a winner. I ain't beefing about it, 'cause I ain't chicken tender. I'm the breadwinner, certified go-getter. Don't compare me to these lames, 'cause my bag bigger. I told the girl to settle down, I ain't your latest, baby. I'm pulling up, foreign truck, look like hot sauce, baby. I'm running laps around these kids, I'm making six figures. I'm getting racks back to back, I am a cash out.
เรา นั่งรถ
I'm dead, baby. I'm him across the
ใต้ดิน สายสีเขียวจาก สถานีซูซูกิ
If you tell my story, tell it right, I'm dead, baby.
โนะมา
I got plenty motion, plenty
ผ่าน สถานีโอโดริ
like Hulk Hogan.
แล้วก็มาลง
Flexing your mama rent money, but you get money.
ที่สถานีกิตะ
My drip stay on 1,000, I ain't here for nothing.
จากสถานีกิตะเดินไป
For that cash, I can have company
มหาวิทยาลัยประมาณกิโลเศษ
Name off in the place, you better find a way. Get in with me, man, I promise that you'll
หลังจากเดินมาได้ประมาณ1 กิโลก็ถึงมหาวิทยาลัย แสงแดดที่เคยออกก็เริ่มหมดลงฟ้าครึ้ม เริ่มจะมีฝนปรอยๆอีกแล้ว
Dance with me when the morning sun is coming up. Dance with me while the evening moon shining on. Nothing but me to favor you. Nobody else can do the things I like to do. But me and you on and on and on. Dance with me in the morning sun, like no one's been around and round. Dance with me when the morning sun is coming up. Dance with me while the evening moon shining on. Nothing but me to favor you. Nobody else can do the things I like to do. But me and you on and on and on. Dance with me in the morning sun, like the world's spinning round and round. Dance with me while the moon shines on.
พอออกจากมหาวิทยาลัย Hokkaido เราก็แยกย้ายกัน ส่วนเรา ได้นั่งรถแท็กซี่ต่อไปที่
ไอ้นี่เราซื้อกลับไปกิน
ตลาดปลานิโจ
ปูแช่แข็ง
ที่เป็น สถานที่ที่ใครมาซัปโปโรแล้วก็ต้องแวะมาหาอาหารทะเลทานกัน
มาเข้าตอน เล็กกว่าบองมาเช่อีก เล็กกว่าบองมาเช่อีก นี่อะไร ไอ้
เดินมาเรื่อยๆมาเจอร้านอาหารทะเลสด มีหอยนางรมตัวโต
เบียร์กระป๋องเล็กกระป๋อง
ก็เลยต้องลองชิมซะหน่อย
ฮะ คิดขึ้นราคา เรามา ชิมหอยนางรมตัวใหญ่ ยืนกินหน้าร้านเลยให้เขาแกะ
เอาเลยให้สองตัวเลยไม่ เอาเลยเอา ไม่ชอบกินดิบ
เดินต่อมาเจอร้านปูสดอีกแห่งหนึ่งก็เลยอดชิมไม่ได้ อิ่มหนำสำราญแล้วเราก็เรียกแท็กซี่
เอาแบบสบายๆดีกว่า
กลับโรงแรม ขามาเราจ่ายไป
โอ้ไม่มี
680 เยน ขากลับ 800 เยน พอตกเย็นก็ได้เวลาออกมาเดิน จับจ่ายซื้อของฝากที่ห้างใกล้ๆกัน ที่ญี่ปุ่นนี้ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าแห่งขนมของทานเล่นของขบเคี้ยวมากมายหลายชนิด หลายรสชาติเหลือเกิน ก็เลือกหยิบไปคิดว่าจะถูกใจ คนรับฝาก ช้อปปิ้งเสร็จแล้วเราก็เดินขึ้นไปชั้นบนเพื่อจะไปหาอะไรทาน โอ้โห คนแน่นมาก นึกขึ้นได้ว่าวันนี้เป็นวัน ฮาโลวีนและก็เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์ คนจึงมาเที่ยวงานแล้วก็มาหาอะไรทานกันร้านอาหารเต็มทุกร้าน ก็เลยแวะดูโชว์ ของเด็กๆนิดหน่อยแล้วก็กลับไปหาอะไรทานที่โรงแรม พอกลับมาถึงโรงแรม เรามาเจอร้านปิ้งย่างอยู่ร้านหนึ่งโชคดี คิวที่เคยต่อยาวเมื่อมื้อเย็นนั้นมีว่างอยู่2ที่เราก็เลยได้เข้าไปนั่ง สั่งอะไรทานเล็กๆน้อยๆก่อนที่จะกลับไปจัดกระเป๋าเพื่อเดินทางกลับบ้านวันรุ่งขึ้น เช้าวันที่6ซึ่งเป็นวันกลับบ้านเราก็เตรียมกระเป๋าออกมาขึ้นรถ ฝนตกอย่างหนักเปียกปอนตามๆกัน จากเมืองซัปโปโรเราจะต้องเดินทางไปที่เมืองชิโตเซ่ซึ่งเป็นสนามบินใหม่ New Chitose Airport ระยะทางประมาณ 50 กิโล ใช้เวลาเดินทาง 1 ชั่วโมง ฝนยังคงตกหนักตลอดทางไม่มีแสงแดดเลยวันนี้ พอมาถึงสนามบินเราก็ทำการโหลดกระเป๋า โชคดีที่น้ำหนักไม่เกิน ผ่านกระบวนการของตม.ตรวจกระเป๋าต่างๆเข้ามารอที่หน้าเกต ฝนก็ยังคงตกอยู่ แล้วก็มีประกาศออกมาว่า กำหนดบิน จะต้องล่าช้าไปประมาณ 45 นาที เนื่องจากเครื่องที่มายังลงไม่ได้ ช่วง 2-3 วันก่อนหน้านี้มีข่าวว่าหมีสีน้ำตาลได้หลุดออกเข้ามา ในเมือง อยู่ ตัวสองตัว แล้วก็มี หญิงรายหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ไม่มีอันตรายถึงชีวิต ในที่สุดทางการก็ได้จับไปปล่อยคืนสู่ป่า เมื่อได้เวลา ทางสายการบินก็เรียกผู้โดยสารเพื่อตรวจบัตรขึ้นเครื่อง เที่ยวบินคราวนี้ค่อนข้างจะโล่ง นั่งสบาย บินตามเวลา ที่กำหนด 7 ชั่วโมงครึ่ง ถึงดอนเมืองโดยสวัสดิภาพ มีอากาศแปรปรวนบ้างเล็กน้อยในระหว่างเครื่องจะลง ฝนก็ยังตกที่สนามบินดอนเมืองเล็กน้อย ขอบคุณที่ได้ติดตามชม พบกันใหม่ในทริปหน้านะครับ